สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนชั้นม .หนึ่ง รายวิชาแนะแนวที่เรียนกับแม่ครูฉวีวรรณนะคะ วันนี้เรามาดูคลิปดีๆ ที่ครูจะมอบให้กับนักเรียนในรายวิชานี้ที่จะนำไปฝึกปฏิบัตินะคะ เรื่อง ตัวตนของฉันนะคะ แต่ละคนจะมีบุคลิก การดำเนินชีวิตการ ปฏิบัติตนแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยจุดดี แต่ละคนจะมีจุดเด่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ดูคลิปนี้แล้วเราก็จะเอาไปปรับเปลี่ยนในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อใช้อยู่กับสังคมอยู่ในสังคมที่มีความสุขเราจะได้ดูดีดูเด่นมีเสน่ห์ในการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆอยู่ร่วมในสังคมนะคะ นักเรียนดูคลิปนี้เสร็จแล้วนักเรียนเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะคะ จากแม่ครูฉวีวรรณรายวิชาแนะแนวชั้นม .หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชากิจกรรมแนะแนวกับคุณครูเบญจมาศนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรู้จักตัวตนของตนเอง การที่เรารู้จักตัวตนของตนเองดีเช่นไร มีประโยชน์อย่างไร ไปพบกันเลยค่ะ จากคำกล่าวของอริสโตเติล นักปรัชญากรีกโบราณได้กล่าวไว้ว่า Knowing yourself is the beginning of all wisdom. การรู้จักตนเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งปวง การรู้จักตนเอง การรู้จักตนเองว่าตนเองคือใคร มีลักษณะนิสัย มีจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างไรนั้น จะช่วยให้เกิดการยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นอยู่ ซึ่งเป็นผลดีที่ทำให้เราสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ก้าวหน้าได้มากขึ้น รวมถึงการเกิดการน้อมรับคำแนะนำเกี่ยวกับจุดอ่อนที่เรามี ซึ่งเราอาจจะไม่ทราบแต่ผู้อื่นมองเห็นในตัวเรา แล้วนำคำแนะนำนั้นไปพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ความหมายของการรู้จักตนเอง การรู้จักตนเองหมายถึงการเข้าใจว่าตนเองคือใคร มีภาระหน้าที่อะไร ตลอดจนมีข้อดี ข้อเสียและจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตอย่างไร ซึ่งการรู้จักและเข้าใจตนเองมีประโยชน์หลายด้าน เช่น ช่วยให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ใด และควรปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นในขณะนั้นอย่างไร การวางแผนการดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามที่เป้าหมายที่กำหนดไว้ให้ได้อย่างไรก็ตาม ตัวตนของเรามีอยู่หลายแง่มุม โดยตามทฤษฎีหน้าต่างโจฮารี The Johari Window ของโจเซฟ ลุฟ และแฮร์รี่ อินแกรม นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ได้กล่าวว่าแต่ละบุคคลจะนำเสนอตัวตนในสี่รูปแบบ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ทฤษฎีหน้าต่างโจฮารีแบ่งออกเป็นสี่ช่อง ได้แก่ บริเวณเปิดเผย คือผู้อื่นรับรู้และตัวเราก็รับรู้ บริเวณจุดบอด ผู้อื่นรับรู้แต่เราไม่รับรู้ บริเวณซ่อนเร้น เรารับรู้แต่ผู้อื่นไม่รับรู้ บริเวณสุดท้าย บริเวณลึกลับ เป็นบริเวณที่ไม่มีใครรับรู้ถึงพฤติกรรมนั้นๆ ทั้งตัวเราเองและผู้อื่น บริเวณเปิดเผย ตนเองรู้ ผู้อื่นรู้ หมายถึงพฤติกรรมที่ตนเองแสดงออกมาโดยรู้ตัวและเปิดเผย และผู้อื่นรับรู้เข้าใจตรงกันในพฤติกรรมนั้น เช่น เราทราบว่าเราชื่นชอบการออกกำลังกาย ก็จะออกกำลังกายเป็นประจำ และคนรอบข้างก็รับทราบว่าเราชอบออกกำลังกาย การรับรู้ตนเองในลักษณะนี้หากเป็นจุดบกพร่องเราสามารถแสดงออกมา ก็จะมีประโยชน์ที่ช่วยให้ผู้อื่นสามารถแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปรับปรุง แก้ไขจุดบกพร่องนี้ได้ ซึ่งจะทำให้การอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นในสังคมเป็นไปได้อย่างราบรื่น บริเวณจุดบอด ตนเองไม่รู้ ผู้อื่นรู้ หมายถึงพฤติกรรมที่ตนเองแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ผู้อื่นรับรู้และสังเกตเห็นพฤติกรรมนั้น เช่น เราพูดไม่มีหางเสียงกับผู้ที่มีอายุมากกว่าอาวุโสกว่าโดยไม่รู้ตัว แต่คนรอบข้างได้ยินและรับรู้ ซึ่งการที่เราทราบถึงข้อบกพร่องนี้ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการบอกกล่าวจากคนรอบข้าง แล้วเราก็จะต้องยอมรับรับฟังเสียงสะท้อนนี้ และนำมาพิจารณาว่าเราเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ถ้าจริงเราก็ต้องรีบปรับปรุงและแก้ไขพฤติกรรมนี้อย่างทันที บริเวณซ่อนเร้น ตนเองรู้ ผู้อื่นไม่รู้ หมายถึง พฤติกรรมที่ตนเองรับรู้เพียงผู้เดียว และไม่เปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ เช่น เราเป็นคนที่มีความสามารถในการประดิษฐ์สิ่งของ แต่ไม่เคยบอกใคร ผู้อื่นจึงไม่ทราบว่าเรามีความสามารถในด้านนี้ ซึ่งตัวตนในด้านซ่อนเร้นของเราจะเปิดเผยให้ผู้อื่นได้รับรู้ก็ต่อเมื่อเราบอกผู้อื่นทราบ แต่บางครั้งถ้าตัวตนในด้านที่ซ่อนเร้น เป็นสิ่งที่ควรได้รับการแก้ไข การปิดบังไว้ก็จะส่งผลให้พฤติกรรมนั้นไม่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาขึ้น บริเวณลึกลับ ตนเองไม่รู้และผู้อื่นไม่รู้ หมายถึงพฤติกรรมที่ตนเองมีหรือแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว และผู้อื่นไม่ทราบว่าเรามีพฤติกรรมเช่นนั้น เช่น เราเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องรอบตัว แต่เราไม่ได้แสดงออกหรือบอกให้ผู้อื่นทราบ และเราเองก็ไม่รู้ตัวว่ามีพฤติกรรมเช่นนั้น ซึ่งการค้นพบตนเองในด้านลึกลับ อาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เราเข้าใจตัวตนที่เราเป็นได้เร็วขึ้น โดยถ้าตนเองหรือตัวเองลึกลับที่เรานั้นเป็นเป็นข้อบกพร่อง การรู้จักตนเองให้เร็วขึ้น ก็จะเป็นผลดีที่ทำให้เราได้รับการปรับปรุงและพัฒนาพฤติกรรมนั้นเร็วขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ส่วนของตนทั้งสี่ส่วนของแต่ละคนอาจไม่เท่ากันก็ได้ บางคนอาจจะมีส่วนที่ไม่รู้กว้าง แต่บางคนอาจจะมีส่วนที่ซ่อนเร้นกว้าง ซึ่งมีผลทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างบุคคล ว่าบุคคลนั้นมีพฤติกรรมอย่างไร เข้ากับคนอื่นได้เพียงไร เช่น ถ้าเป็นบุคคลที่มีส่วนตนไม่รู้กว้าง แสดงว่า เป็นคนไม่เข้าใจตนเอง และคนอื่นก็ไม่สามารถให้ข้อมูลป้อนกลับได้ หรือถ้ามีส่วนที่เปิดเผยตนกว้าง แสดงว่าเป็นคนที่รู้จักตนเอง และเป็นคนที่รู้จักของคนอื่น ทำให้สร้างความสัมพันธภาพกับคนอื่นได้ดี การจะมีประสิทธิภาพหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีเพียงใด ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของการเปิดเผยตน ถ้าเราไม่อนุญาตให้ผู้อื่นรู้จักเรา การสื่อสารจะเป็นไปด้วยความยากที่สุด ในทางตรงกันข้าม การสื่อสารจะเต็มไปด้วยความหมาย ถ้าบุคคลทั้งสองรู้จักการเปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการปรับปรุงการสื่อสาร หรือการสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น บุคคลจะต้องเริ่มด้วยการเปิดเผยตัวตนของตนเอง